สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็มาแต่งหน้าผีให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จะพาลูกออกไปเอาขนมพี่น้อง ไปห้างอะนะพี่น้อง สิเว้าสู่ฟังเด้อ <laughs> สิเว้าสู่ฟังพี่น้อง ข้อยแต่งหน้าผีไปนะพี่น้อง ไปห้างเนาะ คนเต็มเลยพี่น้อง อยู่ในห้างนะ บัดทีนี้พอเข้าไปฮอดห้างนะพี่น้อง มันบ่มีคนแต่งหน้าคือข้อยจักคนนะพี่น้อง ส่วนมากเขาสิใส่เป็นชุดเอา เขาสิบ่มีผู้ใดเขียนหน้าเขียนตาแนวนี้พี่น้อง สรุปแล้วก็ไปเป็นตัวตลกผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ในห้างข้อยอยากอายขนาดเลย ข้อยย่างก้มหน้า ข้อยย่างไปไสก็มีแต่คนแนมเบิ่งข้อย แล้วเขาก็อมยิ้มอะพี่น้อง เขาหัวกันสนั่นพรั่นพรืดนะพี่น้อง ข้อยก็หัวตามเขาอะพี่น้อง หัวทั้งห้างนะพี่น้อง ย่างไปไสก็มีแต่คนเหลียวมาหัวข้อยจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วเขาก็ซุบซิบกันนะพี่น้อง เขาก็ขำ ขำนะ พอข้อยเหลียวไปเห็นเขา เขาก็แฮ่งหัวจั่งซี้นะพี่น้อง ข้อยก็หัวตามเขานะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีคนแต่งคือข้อยนะจักคนนะพี่น้อง เขาสิใส่เป็นเสื้อผ้าเอาแหม กลายว่าข้อยเป็นผีบ้าอยู่ผู้เดียวพี่น้อง แต่งหน้าผีไป กะสิว่าแต่งหน้าผีไปให้ลูกภูมิอกภูมิใจนะ แม่เป็นผีไปมื้อนี้นะ ดันบ่มีคนแต่งหน้าผี มีข้อยอยู่ผู้เดียวเบิดห้างอะพี่น้องเอ้ย มีแต่คนเบิ่งข้อย ข้อยเลยย่างก้มหน้า ข้อยบ่กล้าเงยหน้าพี่น้อง เงยก็เงยนิดๆหน่อยๆพี่น้อง เงยปุ๊บคนหัวกันนะพี่น้อง มันเป็นตาหัวนะพี่น้อง มันแต่งหน้า แล้วก็ผมอิหยังนู่นนี่นั่น มันบ่สามัคคีกันน่ะแหมพี่น้อง มันก็เลยเป็นตาหัว กลายเป็นว่าข้อยย่างผ่านไผมีแต่คนหัวพี่น้อง ข้อยก็เลยอยากอาย อยากอายพี่น้อง ไปห้างมื้อวานนี่เนาะ ผัวก็อดหัวบ่ได้ ผัวก็หัวคือกันนะ ผัวก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เห็นเมียแต่งหน้าผีไปอยู่ผู้เดียวเบิดห้างอะแหมพี่น้อง จั่งแม่นบ่คือบ้านคือเมืองเขาก็ยังว่าอยู่ พาลูกไปเอาขนมแล้วก็ไปช้อปปิ้งต่อได้พี่น้อง ไปซื้อของอยู่เฮสมาร์ท ร้านเอเชียเนาะจ้ะเนาะ มีแต่คนเบิ่งข้อยพี่น้อง เขาก็ฮู้อยู่ดอกว่าเป็นวันฮาโลวีนแต่งผีน่ะพี่น้อง แต่ผีของข้อยน่ะมันผีเป็นตาหัวไงพี่น้อง มันบ่แม่นผีแบบว่าแต่งเป็นคือคนอื่นนะพี่น้อง หัดแต่งเนาะ แต่งบ่เป็นเว้ย แต่งได้ส่ำนี้แล้วข้อยก็ได้ จักสิแต่งจั่งใดอีก เฮ็ดหน้าบาดก็เฮ็ดบ่เป็นจั่งซี้นะพี่น้อง สรุปแล้วมื้อวานนี่ไปแบบอายขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ไปย่างห้าง ย่างไปหม่องใดก็มีแต่คนยิ้มใส่นะพี่น้อง ยิ้มใส่ข้อยนะพี่น้อง ข้อยก็อดขำบ่ได้ ข้อยก็เลยยิ้มตอบจั่งซี้นะ ยิ่งข้อยขำพี่น้อง เขาแฮ่งพากันขำแฮงอะนะพี่น้อง ก็จักสิว่าจั่งใด แต่อยากหัวนะพี่น้อง ก็เลยจะเอามาเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะว่า แต่งผีไปเบิดห้าง มันเป็นผีอยู่ผู้เดียวนะพี่น้อง คนอื่นเขามีแต่แต่งตัวงามๆ แต่งแบบว่า แต่งเป็นชุดเอาอะพี่น้อง บ่มีไผแต่งหน้าจักคนแหมพี่น้อง เด็กน้อยก็พากันยืนเบิ่งข้อยโจโคเจเคอยู่พี่น้อง เพราะว่าเขาก็สิว่า แม่นอีหยังนี่มาอยู่ผู้เดียวประมาณนี้ เบิดห้างมีมึงอยู่ผู้เดียวบ่คือหมู่ประมาณนี้นะพี่น้อง <laughs> ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันแต่งไปแล้วแหม ก็เลยจักเป็นผีตลกหรือจักเป็นผีอิหยังดอกไปนี่ก็ได้ แต่งหน้าไป แต่งให้ โอ้ย พี่น้อง คลิปจบแล้ว สวัสดีค่ะ